สวัสดีครับ MayDic เองนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีกดท่า Taunt Jet Upper นะครับของไบอันให้ติด ง่ายขึ้นนะไม่ถึงกับง่ายเลยแต่ว่าง่ายขึ้นมากๆนะครับ บนจอย Leverless นะครับก็คือดูคลิปนี้เสร็จไปฝึกสักครึ่งชั่วโมงอ่ะน่าจะกดได้อย่างน้อยหนึ่งทีนะครับบนจอย Leverless เนาะสำหรับไบอันนะครับก็ Taunt Jet Upper หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ Unavoidable Launcher เนาะก็ขอประชาสัมพันธ์งานแข่งสักครู่นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ จะมีงาน e-sport ใหญ่ประจำปีของโคราชนะครับ ชื่องานว่า Esan Esport Open 2024 นะครับ จัดที่ The Mall โคราชนะครับ ที่ห้องประชุม MCC Hall นะฮะ ก็ในงานเนี่ยจะมีทั้งแข่ง ROV นะครับ e-football มีประกวดคอสเพลย์นะครับ มีแข่งการ์ดเกมด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกมต่อสู้เนี่ยก็จะมี Street Fighter 6 กับ Tekken 8 ให้แข่งกันนะครับ ใครที่ได้อันดับต้นๆเนี่ยทั้ง 2 เกมเลยนะ จะได้รับสิทธิ์นะครับ เป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครที่อยากเป็นนักกีฬาก็มาแข่งกันได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีของรางวัลจากสปอนเซอร์อีกมากมายนะครับ แจกกันนะทั้งวันผมก็จะไปร่วมงานด้วยนะครับ เป็นคน run สายแข่งนะครับ ก็เจอกันได้ที่งานนะครับจะอธิบายหน่อย ก็มันเป็นการรวมกันระหว่าง2ท่านะครับ คือท่า taunt นะ เป็นท่ายั่วยุของไบอันนะครับ โดยเฉพาะ ซึ่งมันเป็นท่าที่กันไม่ได้นะครับ แต่ไม่มี damage นะ แต่กันไม่ได้ แล้วพอมันเข่าโดนเนี่ยเดี๋ยวกัน มันจะบวก 16 เฟรมนะครับ ซึ่งเราสามารถต่อ combo 16 เฟรมได้ ซึ่ง Jet Upper เนี่ยกดแบบ perfect กดแบบเร็วที่สุดในภาคนี้เนี่ย 16 เฟรมพอดีนะครับ Jet Upper เนี่ยกดด้วยการกดเดินหน้านะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ถอยหลังบวกต่อยศอกนะครับ อันนี้ Jet Upper เห็นว่ามันเขียนไว้ว่า Start Up 14 เฟรม อันนั้นคือตอนที่เรากดต่อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาไปบวกตอนเดินหน้า กับตอนหยุดด้วย เพราะงั้นเนี่ยเดินหน้า 1 เฟรมใช่ไหม แล้วก็หยุด 1 เฟรม ไปบวก 14 ไป 16 นะครับ แล้วก็เก็บความรู้นิดนึงสำหรับ Jet Upper นะครับ เวลาเราใช้ใน block stun เนี่ยอีกฝั่งสมมติอีกฝั่งโจมตีมาเราบล็อกใช่ปะเราสามารถ buffer หน้าหลังเผื่อไว้ได้เลย แล้วพอกดต่อยปั๊บมันจะเป็นท่างัด 14 เฟรมนะครับ เราสามารถเอาไป punish ท่าลบ14 ได้ ตัวอื่นส่วนมากจะงัด punish ต้องลบ15 ใช่ปะ ไปอันลบ14 ก็พอนะ ก่อนจะไปดูวิธีกดนะครับ มาดูวิธีปรับปุ่มกันก่อนนะว่าต้องปรับยังไง ก็สำหรับ ไบอันเนี่ย ใครที่เคยดูคลิป Electric ใช่ไหมจะรู้ว่าต้องปรับ ปุ่มบน Steam ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะต้องเป็นจอยที่ ปิด SOC ได้ข่าวดีก็คือจริงๆเราไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ของไบอันเนี่ยไม่ต้องปิดเลย Electric ของ Kazuya จริงๆก็ไม่ต้องปิดนะครับ ผมเพิ่งค้นพบเหมือนกัน วิธีกดเนี่ยไปดูใน ช่องคอมเมนต์แล้วกันของคลิป Electric นะครับว่าต้องทำยังไง ผมไปอัปเดตไปแล้วนะ โอเค ของไบอันเนี่ยซ้ายลงขวาขึ้นเนี่ยไม่ต้องปรับนะครับ เราจะปรับแค่เอา 1 2 3 4 เนี่ยขยับมาทางขวา 1 ช่อง ก็คือจะเป็น 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้2ปุ่มเนี้ยจะกลายเป็นเดินซ้ายกับเดินขวาแทนนะครับ โอเค วิธีปรับนะครับ เปิด Steam Overlay ขึ้นมานะครับ กด Shift Tab นะครับ สำหรับ PlayStation เนี่ยมันก็จะมี หน้า Setting ให้ปรับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง Description นะครับ ไปดูกันเอานะครับ มันจะไม่ค่อยเหมือน Steam เท่าไหร่ แต่คล้ายกันนั่นแหละนะ โอเค เข้ามา Steam ปั๊บ Steam Overlay นะครับ กด Controller Setting นะครับ เสร็จแล้วตอนแรกเนี่ยบางคนจะเป็นอย่างนี้ก็คือมัน ไม่ได้เปิด Steam Input ไว้ Disable ไว้นะครับ ให้เรากด Enable ก่อนนะ แล้วก็ตอนแรกๆเนี่ยมันน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็น Layout ของ Official Layout ใช่ไหม Official Layout Tekken 8 นะครับ ให้เรากด Edit Layout มี 2 วิธี Edit Layout เองกับใช้ Layout ผมตั้งไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายสักนิดนึงแล้วกันเผื่อใครอยาก edit เองก็คือ เราสามารถเปลี่ยนได้ว่าปุ่มเนี้ยให้เป็นปุ่มอะไรสักอย่างตอนแรกเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมของ Play เปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมได้อะไรเงี้ยนะคราวนี้เราจะขยับ มาทางขวาใช่ไหมเราก็จะเริ่มจากอันนี้เลย อันนี้เราจะเป็นเดินซ้ายใช่ปะ ปุ่มสี่เหลี่ยมเอาไล่ให้มันบอกแล้วกัน ปุ่ม X คืออันนี้ใช่ไหมครับ X เนี่ยเราจะเอาเป็นเดินขวาใช่ปะ เราก็กดเข้าไปแล้วเลือกเป็นเดินขวาของอนาล็อกนะครับ แล้วก็ O เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น X ใช่ปะ อันนี้คือ A คือ layout มันจะเป็นของ Xbox นะครับตอนตั้งเนี่ย โอเคสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจะเป็นเดินซ้ายใช่ไหมแล้วก็เป็นเดินซ้ายนะครับ สามเหลี่ยมจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะก็เป็น X โอเคก็ปรับอย่างเงี้ยไปเรื่อยค่อยๆปรับไปนะครับ จนครบก็คือตรงนี้ก็เป็น bumper ใช่ปะ bumper ขวานะครับ สองปุ่มนี้ bumper ซ้ายL L1 L2 จะไม่ยุ่งเลยนะครับ L1 L2 เนี่ยคือเหมือนเดิมนะเราจะดูจะปรับแค่ R1 R2 เท่านั้นนะก็ปรับไปให้มันเป็นปุ่ม O เอ้ยปุ่ม O ปุ่มอะไรอะ X ปะเอ้ยอะไรวะสามเหลี่ยมกับ O เออก็ปรับไปนะครับ trigger ก็เหมือนกัน trigger ก็จะยุ่งแค่ R2 ใช่ไหม trigger คือ R2 นะครับ เราก็ปรับเป็น อะไรอันเนี้ย B ใช่ป่ะโอเคสมมติปรับจนเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจปรับนะครับ แนะนำเอามาก่อนหน้านี้นะเลือก layout ใช่ป่ะกดเข้าไปครับ แล้วกด search นะแล้วพิมพ์ชื่อ MayDic นะ มันจะมี layout ที่ผมตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ ให้หา Taunt Jet นะครับ easy Taunt Jet Leverless เนี่ยนะ กดเสร็จปั๊บ กด apply layout จอเว็บแคมบังใช่ไหมแต่ว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละนะ กดโอเคโอเคแค่นั้นแหละ เลือกชื่อให้ถูกแล้วกดโอเคโอเคนะครับ เสร็จแล้ว ได้แล้วนะ ปิด overlay ตอนนี้บางทีเนี่ยเวลาเข้ามาในเกมหลังจากปรับ layout ใช่ไหมปุ่มเนี่ยมันจะซ้อนสมมติว่าเราจริงๆเราตั้งเนี่ยให้เป็น1ใช่ปะ แต่ปุ่มเก่าเนี่ยคือ2ใช่ปะบางทีมันจะขึ้น1บวก2ให้นะครับให้ปิดแล้วเปิดเกมใหม่นะก็จะแก้ได้ แต่ส่วนมากคิดว่าน่าจะไม่เป็นนะโอเคปรับปุ่มเสร็จแล้วอันนี้เดินหน้าเอ้ยอันนี้เดินซ้ายอันนี้ เดินหน้าเอ้ยเดินขวาใช่ไหมซ้ายขวาคราวนี้เวลากด อีกอย่างหนึ่ง ตั้ง Taunt ให้เป็นปุ่มเดียวก่อนจะได้กดง่ายๆนะครับ Taunt เนี่ยในภาคนี้นะสามารถตั้งเป็นปุ่มเดียวได้เลยนะครับก็คือ1บวก3บวก4ใช่ไหมผมจะตั้งเป็นปุ่มนี้นะครับแล้วแต่ว่าคนอื่นจะตั้งยังไงก็ได้ ตามสะดวกนะครับ โอเคตอนนี้เราจะได้ taunt 1ปุ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้เวลากด Jet Upper เนี่ย วิธีกดให้มันได้ perfect ได้เร็วที่สุดนะครับ เวลากดให้เรากดนิ้วชี้ ลงไปกดเสร็จสไลด์ออกนะอย่าค้างนะครับจะเห็นว่ามันได้1เฟรมพอดีใช่ปะ ฝึกให้ได้1เฟรมนะครับไม่ยากแค่ กดแล้วสไลด์ออก นะค่อนข้างง่ายเสร็จแล้วเวลากด หลังบวกต่อยเนี่ยให้กดอย่างนี้นะครับก็คือกดหลัง บวก2อย่างนี้ครับ ปึ๊บมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ปะ ได้ Jet Upper แล้ว ถ้าได้แบบ perfect ก็คือ เห็นปะเดินหน้า1เฟรมนะครับ เดินหน้า1เฟรมเว้น1เฟรม Jet Upper เลย นะ ตอนนี้มันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่ง เวลา กด Jet Upper เนี่ยเราสามารถกด1บวก2ตอนถอยหลังก็ได้ นะ อย่างนี้ก็คือ ถ้ากดถูกเนี่ยก็จะได้ Jet Upper ถ้ากดผิดเนี่ยมันจะได้ท่านี้นะครับท่าทุบใช่ปะ บวก4 on block นะครับแล้วก็เป็น mid ทำไมมันสำคัญใช่ไหมเพราะว่าเวลาเรากด taunt เนี่ย เล็กฝั่งแหละคิดแล้วว่าเราจะ Jet Upper เนี่ยเขาอาจจะกดนั่งเผื่อไว้เพราะว่า โดยปกติเนี่ยถ้ามันกดพลาดใช่ปะมันจะได้ท่านี้ เป็น high -7อีกต่างหากนะครับ punish ง่ายมากแต่ว่าถ้าเรากด แบบนี้นะครับมันจะเป็น mid บวก4 on block นะอาจจะดีกว่าแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะกดแบบนี้ไปก่อนนะเพราะว่ามันจะฝึกง่ายกว่าคราวนี้เวลาฝึกนะครับ ขั้นแรกอย่าเพิ่งไปกด taunt Jet เลยนะครับมาฝึกก่อนว่ากดยังไงให้มันได้ Jet Upper Perfect ใช่ปะแบบเมื่อกี้ ฝึกให้ได้ก่อนนะครับ สำคัญมากนะก็คือเวลากดหน้าเนี่ยอย่ากด หลังทันทีต้องหน้าเราเว้นด้วยนะหน้าเราเว้นแล้วค่อยหลังบวกต่อยนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากหรอกนะกดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันจะได้เองนะ เดี๋ยวมันจะมี timing ที่เราแบบเอ้ยอ๋อ timing นี้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ พอเราเริ่ม ชำนาญ Jet Upper แบบ perfect แล้วเรามาดู ฝึกกดเดินหน้าหลังจาก taunt ให้ได้ perfect เหมือนกันก็คือ taunt เนี่ย เราต้องกด ทันทีนะครับเฟรมแรกเข่าโดนปั๊บกดเดินหน้าเลยนะ ยากเหมือนกันเนี่ย อ่ะ คราวนี้วิธีดูว่าเรากด ช้าไปหรือเปล่านะครับคือเร็วไปจะรู้เลยเพราะมันจะไม่โดนใช่ปะแต่ว่าถ้าช้าไปเนี่ยเราต้องมาดูนะครับว่านับเฟรมนะตอนผมกด taunt เนี่ย จนกว่าจะถึงเดินหน้าเนี่ย มันจะมีช่องว่าง 28 เฟรมนะก็นับไปถ้าเรากดเดินหน้าเฟรมที่ 29 เนี่ยแสดงว่ากดถูกต้อง perfect นะครับคือกดเดินหน้าแล้วกันเอาเดินหน้าถ้าเดินหน้าเนี่ย เกิน 29 ก็คือช้าไปแล้วนะ อันนี้ช้าไปเห็นปะไปกดเฟรมที่ 30 อันนี้เร็วไป เร็วไปเนี่ยจะรู้เลยไม่ยากครับเพราะมันไม่โดนนะ ก็ฝึกดูครับว่าเข่าไบอันถึงประมาณไหนแล้วเราจะกดเดินหน้านะอันนี้ถูก อันนี้ถูก คือถ้ากดถูกเนี่ยจะรู้สึกได้เลยเพราะว่า มันจะเหมือนไม่โดนเข่าอะโดนแล้วแบบโดนตอนเข่าชักกลับแล้วอะไรเงี้ยคราวนี้พอเราชำนาญและทั้งกดJet Upper แบบ perfect และกดเดินหน้าหลังจาก taunt ใช่ไหมเอามาผสมกันครับอ๋อแล้วก็ลืมเวลาวิธีตั้งนีน่านะครับหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องนีน่าก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ตั้งเป็นยืนบล็อกก่อนนะครับยืนบล็อกเพื่อให้โดน taunt ใช่ปะ เสร็จแล้วก็นั่งบล็อกเพื่อที่จะให้หลบ high นะครับเพราะว่าถ้าเรากด ไม่ perfect เนี่ยเวลากด Jet Upper เนี่ยมันเป็น high ใช่ไหมนีน่าจะได้นั่งนะครับมันจะได้ไม่ผลักออกเราจะได้แบบเดินไปกด taunt ต่อง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าเรากดพลาดแล้วติดท่าเนี่ยเป็น high เหมือนกันนีน่าก็จะได้หลบนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากด reset บ่อยๆนะ แล้วก็ดูว่าโอเคเวลาเราพลาดเนี่ยเราพลาดที่ตรงไหนเราพลาดที่ กดเดินหน้าช้าไปหรือเปล่าอย่างอันเนี้ยกด Jet Upper Perfect ใช่ปะแต่ว่าเดินหน้าช้าไปนิดนึงเราก็โอเค ลองพยายามเร่ง การเดินหน้าให้เร็วขึ้นครับ นี่อะไร Jet Upper Perfect อีกแล้วแต่ว่าเดินหน้าช้าใช่ปะ เราก็เดินหน้าให้เร็วขึ้นแล้วก็ติดเลยนะ เฮ้ยสองรอบเลยเหรอ สามรอบเลยเหรอ สามรอบพอ <laughs> วิธีกดฝั่งขวาก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าเราจะใช้นิ้วนางเพื่อเดินหน้าใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนจาก ปุ่มบนเนี่ยเป็นปุ่มล่างเพื่อถอยหลังบวกต่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ก็ลองฝึก perfect perfect jet upper ก่อนใช่ปะ แล้วก็เหมือนเดิมครับเพราะในปุ่มเดิมอยู่แล้วเนาะ เวลาพลาดเนี่ยก็มาดูนะว่าเรากดพลาดอะไรอย่างอันเนี้ยกดJet Upper ช้านะไม่ perfect อย่างเนี้ยช้าเอ้ยไม่เร็วไป Perfect ก็จากวิธีที่บอกไปเนี่ยน่าจะกดง่ายขึ้นมากนะครับแต่อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าฝึกเรื่อยๆน่าจะง่ายนะเพราะว่าผมก็เพิ่งฝึกก่อนถ่ายแป๊บหนึ่งอะ ก็ติดนะครับขอบคุณมากครับผม